วันที่สิบแปดเดือนสิบสองสองพันห้าร้อยหกยี่สิบสี่วันที่ยี่สิบเจ็ดข้าพเจ้าในสุชาติจันทน์ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริศละบทต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและจริยาบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของค์พระเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในขณะเพราะอย่าชนนั้นในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด สัมนตาจักรวาเวสุอัตตราชคันตุเทวตาสัทธรรม,มังมุติลาฉันสะสุนันตุสักขโมฆะถางสักเคกาเมจะรูเปขิริสิกรัตเนจันตาลิเควิมาเนทีเปละเทจะคาเมตลุวะนคาะาหาเนเคหวะวัตุหิเคเตภุมมาจายันตุเทวาชาลธลรวิสเมียะขคันทัพพระนาคาสัน ทันตาสันติเกอีมังมุนิวะระจนังสาธะโวเมสุนันตุธรรมมสวนณกาโลอายมพะทันตาธรรมมาสวนณกาโลอายมพะทันตาธรรมมสวนณกาโลอายมพะทันตาณโมตสสะพระควะโตอรหัตโตสัมมาสัพพุทสสะณโมตสสะพะควะโตอรหัตโตสัมมาสัมพุทสสะณโมตสสะพระควะโตอรหัตโตสัมมาสัพพุตสสะพุทธังสารนังคัจฉามิธรรมังสารนังคัจฉามิสังฆังสารนังคัจฉามิ ุติยมปิพุทธังสารนังคัตฉามิทุติยมปิธรรมังสารนังคัตฉามิทุติยมปิสังฆังสารนังคัตฉามิตติยมปิพุทธังสารนังคัตฉามิตติยมปิธรรมังสารนังคัตฉามิตติยมปิสังฆังสารนังคัตฉามินัตถิเมสารนังอันยญงพุทโธเมสารนังวลังเอเตนะสัจจะวเชนะโสทิเมหุตุสัพพทา นัตถิเมสารนังอัญยังธรรมโมเมสารนังวลังเอเตนะสัจจวเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสารนังหัญยังสังโคเมสารนังวลังเอเตนะสัจจวเชนะโสทิเมโหตุสัพพทาเอวันเมสตังเอกังสมัยยังพระควาสักเกสุวิหะราติกาปิละวัตุสัมิงมหาวเน มหาตาภิขุสังเคนะสัติงปัญจะมะเตหิพิขุสเตหิสเัเพเหวะอรหันเตหิทสหิจโลกธา,าตูหิเทะวะตาเยภูยเยนะสันนิปติตาโหติพระวันตังทัศนายะพิขุสังขจะอัตโคจตุน,นังสุทาวาสากายิกานังเทวานังเอตะหะโหอะยังโขพระวาสัสเกสุพิหารติกาปิละวัตถุสมิงมหาวเน มหัตาภิขุสังเคนะสัตติงปัญจมเตหิพิขุสัตสตเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัทสหิจโลกธา,าตุหิเทวตาเยปุยเยนะตันิปติตาหนติพระขวันตงังทัศนายะพิขุสังขจะยัน,นูนะมะยมปิเยนะพระขวาเตนุปะสังกัมมยามะอุปสังกัมิตวาพระววตโตสันติเกปัญเจกคาถา,าพาเสยามาติอัตโขตาเทวตาเ,ววตาเสยยะถาปินะมะ พระละวาปุริโสสามิชิตังวาพาหังสาเลละยะสาลตังวาพาหังสามมิเชยะเอวะมีวะพุทธะวาเสสุเทเวสุอันตะลาหิตตะพระขวะโตปุริโตปตุละหังสุอัตโขตาเทวตาพระพระวันตังอภิวาเทตวาเอกะมันตังอักถังสุเอกะมันตังทิตโขเอกะเทวตาพระขวะโตสันติเกอิมังคาถังอภาติ มหาสัม,มโยปาวะนะสม,มิงเทวกายาสม,มาคตาอาคะตมิอิมังธรรมสม,มามะยังทักขิเตย,ยวะปะราชิตะสังคติอัตโขอปราเทวตาภควตัตโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตันตระพิขโวสม,มาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสาระทีวเนตานิขะหะเฮตาวา อินทรลิยานิลขันติปันธิตาติอัโขอปะลาเทวตาพระขวัตโตสันติเกียงอิมังคาถังอภาสิเชตวาคีลังเชตวาบรลีขังอินทคีลังโอหะจะมะเนชาเตจะลันติสุทาวิมาลาจะกุมาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอปะลาเทวตาพระขวัตโตสันติเกียงอิมังคาถังอภาสิ เยเกจิพุทธังสารานังคัตตาเสนะเตคะมิสันติอปายะภูมิงปะหายะมานุสังเทหังเทวากายยังปริปูเลสันติติอัฏฐโกอะภะคาวาพิขูอมันเตสิเยภูเยนะพิขเวทสสุโลกธา,าตูสุเทวต,ตาสันนิปติตาโหติตถาคตังทัศนายะพิขูสังคัจจะเยปิเตพิขเวอะเหสุอัติมันทานังอรหัตโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตตบาลมะเยวะเทวตาสันนิปติตาอะเฮสุงเสยะถาปิไมหังเอตาละหิเยปิเต,ตพิขเวภะวิสันติอนาคตานจะมัฏานังอรหัตโตสัมมาสัพุตตาเตสัมปิภควันตานังเอตตบัลมะเยว,วะเทว,เว,วตาสันนิปติตาภะวิสันติเสยะถาปิไมหังอัตาละหิอาจิคิสามิพิกเวเทวกายานังนามามิกิตติยา,ามิ พิฆเวเทวกายานางนาม,ามิเทศิสามิพิขเวเทวกายานางนาม,ามิตังสุนาะสาธุกลางมณสิกะละโถภาสิสามิติเอวันะเตติโขเตพิโคพระควาโตปัจจะโสุงพระควาเอตาทาโอจะสีโลกกมะนุสามิอยอถาภุมมาตัสิตัตาเยสิตาขิลิคัมภะลังปะหิตตัตาสัมมาหิตตาปูตูสีหาวะละลีนาโลมะหังสาภิ สัมพุทโนโอทาตามะนะสาพุทธาวิปสัสสนะมานาวิลาพิญโยปัญจะสะเตยตวาวนีกาปิละวะทะเวตะโตอะมันตยิสัทธาสาวะเกสาลาเนระเตเทวกายะอภิกันตาเตวิชานถาถภิกขโวเตจะธรรมะกะลงสุตวาพุทธะศาส,าสนาเตสัปปาตุละหุยานังอมน,นุสานะทศนังอบเปเกสัตตะทะท,ทักขุงอสะอสังอัตถะสัตติง สัตังเอเกสหัสานังมะอะมนุสานันมัทสุงอเปเกนันตะมัทขุมทิสาสภาภูนาอะหุงตันจสะสัพังอภิยายะวะวะคิตวานะตะกุมาตะโตอมันตายิสตาสาวะเกสาละเนลเตเทะวะกายาอภิกันตาเตวิชาาถาภิกโ,โเวเยโวหังกิตตะยิสามิคิลาเหนอะนุปุพะโสสตัตตะสหัสสาวะยะขาภุมมากาปีละวัฏวา อิติม <sens ib> <ics> <sh yelled> ันโตชุติมันโตวันณะวันโตยัสสติโนโมทมานาอภิกามุงพิขุนางสามีติงวนางชะสะหัสสาเหมะวตายขานานันตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันณวันโตยัสสติโนโมทมานาอภิกามุงพิขุนางสามีติงวนางสาตาคิราตีสะหัสสายขานานันตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันณวันโตยัสสติโนโมทมานาอภิกามุงพิขุนางสามีติงวนาง อิเจเตโสหัสสาหัสสายขานานันตะวันนิโนอิทิมโตยติมโตวันนาวันโตยสัสิโนมูธมานาภิการรมุงพิกลนางสามีติงว่านางเวสามิตาปัญจะสตายาขานานันตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมโตวันนาวันโตยสัสิโนมูธมานาภิการมุงพิกลนางสามีติงว่านางกุมพิโรราชข่ะหิโกเวปุรั萨วิเวสนางพินโยนางสตตะสหัสสังยาขานางปาริยุปาสติ กุมพิโรราชค่ะฮิโกโสโปาคะสามีติงมะนังปุริมันจะที่สังราชาทะตะละโถภสสาสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายศศิโสปุตตาปิตาสาวพระหวอินทะมานามัพพะราอิทิปมันโตยุติมันโตนณวอนโตยศติโนโมทมานาอภิกามุงพิขุนังสามีติงวะนังทักขินันจะที่สังราชาวิรุหตับภาสาสติ กุมพันธนังอธิปติมหาราชายศสิโสปุตตาปิตัสาะพระหโวอินทะนามาภัพลาอิทิมันโตยติมันโตนะมันโตยศสิโนโมธมานาอภิกรรมุงพิขุนางสามีติงวนางปัญชิมันจะที่สังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายศสิโสปุตตาปิตัสะพระหโวอินทะนามามัพลาอิทิมันโตยติมันโตันะโตยศสิโนโมธมานาอภิกรรมุงพิขุนางสามีติงวนาง อุตตะลันจะที่สังราชากุเวโลตับสาาสติยักษานั่งอธิปติมหาราชายศศิโสปุตตาปิตัสพระโวอินทานามามหาพระลาอีทิมันโตชุติมันโตว,วันนะโตยศศิโนโ,โมทมานาพิการมุงพิขุนางสามีติงวะนนางปุลิมันที่สังตทะตทตะรัตโถทักคินีนะวิลูหกโกปะชิเมนะวิลูปะโขกุเวโลอ,อุตตะลังที่สังจัตตาโลเตมหาราชาสัมมันตาจตุโลทิสา ท,ทัทละมานาอัฏฐสงวะเนกาปิละวัทะเวได้สังมายาวิโนทาสาอาคูวันจะนิกาสัทธา มายาคุเนทุเวเนทุกิรูจะวิทุโตสหะจันทโนกามมเสโหจะก,กินนุมันทุนิมันทุจะปะนาโทโอปันมันโยจะเทวสุโตจะมาตะลิจิตตะเสโนจะคันทโพมโหราชาชนะโนสะโพอาคูปันจะสิโขเจวะติมพุูสุอิยวะัชะสาเอเตตันจะราชาโนคัตทพาสหาหะราชุปีโมธมานาอภิกามุงพิคุนางสามีติงวะนัง อาคาคูนาภัษานาคาเวสรลาละสะัสอาธาชันจักกามกัมพัลตตะลาอาคูปายาคาสหิตยาตตพิยามุนาทตาลัทาจะอาคูนาคายะตสิโนโอเอลาวันโนมหานาคโาคโสอบะสามิติงมนังเอนาคาราเชสหาสสาหะาดันติทิพาทิชาปิลูปะโควิสุธาจาัคู เวหาสยสาเตวะนะมะบัตตาจิตตาสุปันนาอิติเทสนามังอะยันตานคะราชะนะมาสิสุปันนโตเขบะมกาสิพุทโธสันนาหิตอะวาจาหิอุปวะหะยันตานาคาสุปันนาสารณะมะกังสุพุทังสิตาวะชิระห์เทนะสัมุทังอสุลาสิตาภาตโลวาสะเสเตอิทิมันโตยัสสิน กาลกัญชามหาภิสมาอัสุลาธานเวคัสสาเวปจิติสุจิติจักรปาลาหะคาโทนะมุจีสาหะสะตันจักปาลิปุตานังสัพเพเวโรจนานามกาสันในอิตวาพระลิงเสนนางลาหุพัทธมุปาขมุงสามารถโยธานิพัทันเตภิกุนังสามีติงว่านาง อาโปจัตเทวาปัทวีจัเตโชวาโยตถาคมุงวาลุนาวาลุนาเทวาโสโูจะยะสาสาสาหะเมตากลุนากายิกาอากูาเทวายศเสโนทัเศเตทัศธากายาสัพเพนานัน,นตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันณะวันโตยศะะเสโนโมทมานาพิกามุงพิกุลนางสามีติงว่านัง เวทูจะเทวาสะหะลีจะออสมาจากทุเวยมาจันทะสูปานิสาเทวาจันทะมาคูปุลกิตาสุริยะสูปานิสาเทวาสุริยะมาคูปุลกิตานักขาตานิปุลกิตาวาอาคูมันทะพระราหกาวสูนางวะสะโวเสถทจกสโกปาคะบุลินทะโธท,ทะเสเต,เตทะสทากายา สัพเพนนาน,านันตวนิโนอีทิมันโตชุติมันโตวันนาันโตยศสิโนมูมานาพิกามุงพิคุนางสามีติงมะนางอะธาคู่สหภูเทวาชัละมะคิริขาวิริวะอะิทกาจะโลชาจะอุมาปุภะนิภาสิโนวะลุนาสหธรรมาจะอจุตตาจะอะเนชกาสุเรยะลุจิลาอาคูอาคูวาสวเนสิโนท้เสเตทัถาศทธากายาสัพเพนานันตวันิโน อิทิมันโตชติมันโตวัน,นักมันโตยัสสินโนมทมานาพิกามุพิกุลังสามีติงวะนังสมานามหาสามานามานุสามมานุสุตมาขีทาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอาทาคูหะระโยเทวายจะโลหิตอวาสิโนปาราคามหาปาราคาอคาคูเทวายัสสินโนทเศเสเตทัศธา,ากาย,ยาสัพเพนานันตอนิโน อิทิมนโตสติมนโตวันะมนโตเยศัสิโนโมูเทมานาอภิกรรมมูพิคุนางสามีทีพนางสุกาการุมหาอรุณาอาคูเวคะอัสสาโอธาตะระยะหาปาขโมกอาคูเทวาวิจักขนาสัทธามัตตาหาละคะชามิสกาจะยะสัสิโนทะนยังอาคาปัจจุโนโยทิสาอภิวัตสติทะเสเตทัสตากายาสัพเพนานันตวานิโน อิทิมันโตชติมันโตวันนะมันโตยัสสสิโนโมธมานาภิกขามุงพิคุณนังสามีติงว่านางเขมิยาตุสิตายามาทตกาจายัสสสิโนลามิตะกาลามัเสถาโชตินามาจะอาสวานิมานะลติโนอาคูอัถาคูปะระนิมิตาทัเสเตทัศทากายาสัพเพนานันตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมธมานาภิกขามุงพิคุณนังสามีติงว่านาง สเท,ทเตเทวะนิกายาสัพเพนานาตวาน,นิโนนามันณนะวเะยนะอาคันชุงเยจันเยสัทิสาสาหาปวุทธชาติพคีลังโอทตินน,นมะมนาสวังทักเคมูขตะลังนาคังจันทะวังอสิตาติตังสุภะละหามาปาละมตจะปุตตาอธาิมะโตสาหาสะสานังกุมาโลติโสจัโสปาคะสามีติงวะนาง สหสะพระระหะมะ,ะ,ะ,ะโลกานังหาภะระหะมพิติทติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยศสสิโสทเสเตทัสศทากายาอิสลาอาคูปันเจกาวะสสิตินูเตสัญจะมะมะอะโตอาคาปะหาลิโตปะลิวาลิโตเตจสเพอพิกันเตสินเทเทเวสพะระหะมะเก มาละเสนาอภิการมิปันสกันหะสามัติยังเอทะคันหะทะพันทะทะลาเคนะพันทะมะัทุโวสามันตาปริวาเลทะมาโวมุนจิตะโกจินังอิติตัตทะมหาเสโนตันหะเสนาอเปยะะสิปานินาตะละหามันจะสะลังกะตะวานังเพระวังยัถาปวุสโกโมเมโคทะนะยันโตสะิชุกโก ตทาโสปันจุทาวติสังกุโอสยาสังยะวะเสตันจะสพังอภิยายะวะวะคตวานะจักคุม,มาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาลเนลเตมาละเสนาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกโวเตจะกอตตปมกะลุสุตวาพุทธศาสาสนางังวีตะละเคหิปะกามุงเนสังโรมปีอิจายุงสเพวิชิตาคามาอายาพิตีตายสัสิโน โมทันติสาหาพูเตหิสาวเกเตเชนีนุสาตาติ